พี่น้องครับขอต้อนรับสู่ช่องบ้านเฮา94มื้อนี้มาติดตามกุดแห่ครับอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันครับส่วนนี้ไปถามท่านเจ้าอาวาสเพิ่นครับกุดแห่ติดตามกันครับ
หน้าบริเวณนี้นะคะนั่งไปนั่งมาเราเห็นตัวเลขขึ้นสามตัวตรงค่ะท่านผู้ชมก็เลยเป็นเหตุให้แอด
เด้อบัดนี้
มาขอให้ มาเบิง พ่อหนุ่ยบ้านเฮา94นะคะเราสิมาทำพิธีจุดธูปจุดเทียนบอก พากันส่องเบิงตัวเลขค่ะ
ขอมาว่าที่ต้นไม้หน้าศาลปู่นี่ เห็นเลขขึ้น ก็ขอให้ปู่นี่ให้ลูกหลานให้ทาง FC เมื่อสู่สองก็เจ้าได้เห็นเด้อ เลขตัวใดเด้อปู่เด้อเอาชัดๆเด้อปู่เด้อสาธุ
ขออนุญาตปูแล้วท่านผู้ชมบัดนี้ก็สิมาส่องเบิ่งตัวเลข
เห็นแล้วดิ
โอ้เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว
โอ้พ่อหนุ่ยเห็นแล้ว เห็นพ่อหนุ่ยเห็นแล้ว
เจ็ดหามาแห้ง
เอาเจ็ดหาจึงจุดใดคะพ่อหนุ่ยอันรบกวน40หนูเมืองน้ำเนี่ย
73บ่เป็น73บ่เป็น75 73
โอ้73
573
5 7นี่73
นั่น
อ๋ออ๋อยับไปทางนั้นนะ
เอาเอามามามา
ยับมา
เอาขึ้นมาแล้วปู่ก็ขึ้นให้แล้ว
ค่ะ
ตอนนั่งจุดธูปปู่ก็เห็นให้เห็นเลยนี่เจ็ดพี่น้องครับเป็นเลขเจ็ดเด้อนี่ เลขหลังนี่คือ6คือ3ทะบุ
อืม
ตัวหลังก็ได้นี่ก็เป็นหอดขอดหกด้วยนี่
ค่ะ
ห้า นี่เจ็ดนี่เจ็ดนี่
โอ้
อันนี้เป็นสามบ่นี่
สาม
สามเนาะ
ค่ะ โอ้
โอ้สิลูกหลานขอปูว่าหันบ่ล่าง36บน37บ่ปู
อืม
เขียนเลยเน้นๆเลย เลขขอต้นไม้
จะสี่ทั้งเทิงนี่ก็ขึ้นมาได้นี่
เลขขอ
สี่นี่
สี่
นี่สี่นี่
โอ้โอ้เป็นอันขาวๆเนาะค่ะ
แม่น
เป็นตัวเลขขาวๆขึ้นมา
73เอาตัว73นี่แหละชัดเจนนี่หัวสามนี่73เด้อพี่น้องเด้อ
73
73ที่เพิ่นให้มาแล้ว หลายตัวครับนี่ก็เป็นตัวนี่
73บ่เนี่ย
นี่ก็ตัวนี่
37จ้ะ
ตัวทางหน้าก็73พี่น้องนี่ ทั้งเทิงยังเป็นตัวเก่าอยู่
อืม
เอานี่แห้งเจ็ดครับนี่กลางๆนี่ครับเจ็ดบ่ เนาะ
ค่ะ
โอ้เลขเจ็ดสีมางวนนี่พี่น้องเอ้ยเอาหมวกมาหัวอยู่นี่
อ่ะพี่น้องซองนะคะเห็นแตกต่าง
เอาจนได้ลูกหลานก็เห็นแล้วเด้อ เข้ามาเข้ามา
เราขอว่าท่านได้แล้วก็เห็นแล้วเนาะ
เห็นแล้วเพิ่นจะให้อยู่
เห็นแล้ว
อยากให้คักให้ลูกให้หลานนี่
ค่ะ
เอาเป็นยังบุญเด้อปู่เด้อ
แต่ว่าตอนนั้นเพิ่นสิอยู่สูงนี่แน่จังหน่อยเนาะอันเนี้ยเพิ่นถือ3ฮอด3โตตรงทีนี้บ่ธรรมดานะคะสำหรับต้นย่างข้างเขา หอประทับปูนะคะท่านผู้ชม
เดี๋ยวออก
ใส่ละปูอยู่ใส่ละอุ้ย ตาเฮากับกล่องมันบ่คือกันแต่กล่องมันเป็นเลนข้างหนึ่ง เจ็ด พี่น้องว่าเจ็ดหยัง บางคนก็ตีเป็นเจ็ดหา
ที่ตอนนั้น มีแผงลอตเตอรี่เจ๊แขกเรามาอยู่ยืนด้วยใจแล้ว
เจ็ดหาสิเจ็ดสาม เจ็ดหาเจ็ดสามเนาะ เอาขอเด่นๆกว่านี้นะปูเอาเด่นกว่านี้เด้อปูเด้อ ให้ลูกหลานเห็นเด่นกว่านี้แน่
เป็นตัวใด ซอยกันนะคะ ผู้เพิ่นมีโชคมีลาภนี่เพิ่นเดี๋ยวจังใดก็เป็นตัวเลขเห็นตัวเลขนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าก็อยู่ต้นย่างไง
สามเอาสามปูเนาะ
ได้มาขออนุญาต
เจ็ดสาม
มาขออนุญาต
เจ็ดสามสามองค์หัวเนี่ยเอาเป็นสาม
เว้าบ่ทันได้จบก็เห็นตัวเลข357ปรากฏขึ้นมาเลยนะคะอยู่ต้นย่างไง
เจ็ดสาม เจ็ดสามเนาะปูเนาะ
ปูพิบูลนะคะ
ลูกหลานได้เด้อปู เอาอันนี้ก็ได้ FC ครับท่านผู้ชม ตัวนี้ ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเราพิจารณาเด้อ ให้พิจารณาเอาสำหรับตัวเลข ครับได้ตัวใดเบิ่งใดก็พิจารณาไปเรื่อยๆครับ ตัวเลขหน้าหลังท้ายหาง
พัฒนาราม
เบิ่งกันเอาครับสำหรับทางช่องเขาก็ให้เบิ่งได้ส่ำนี้ เลขเจ็ดนี่ครับใส่มือนี่สุดๆนี่ สามอยู่กลางครับ เบิ่งให้ชัดเจนเลยครับเป็นหาก็คือสีบ่แม่นเป็นสามครับ คือในกล่องกับในตาข้างนอกนี่มันบ่คือกัน
ว่าเอากับข้าท่านผู้ชมลองเบิ่ง
นะครับ
นะคะเนาะสำหรับ ตัวเลขอยู่ต้นไม้ ภายในบริเวณวัดกุดแห่ค่ะ วันที่29 วันที่ 29 เที่ยง 9 นาทีนะคะ ทางวัดกุดแห่เนี่ยเพิ่นก็จะมีการขอตัวเลข
พี่น้องเบิ่งคักๆเนาะ ครับวันที่ 29 29เพิ่นสิมีการทำพิธี ขอตัวเลขทางวัดกุดแห่ ครับทางช่องเขาก็สิมาติดตาม เว้าอีกเนาะมาเบิ่งให้พี่ให้น้องเขาอีกให้พี่น้องติดตามทางช่องบ้านเฮา94ไว้เด้อ พี่น้องสิเห็นตัวเลขตัวนี้ ครับจังใดก็ ถ้าเบิ่งกันในวันที่ 29สิเบิ่งกันครับมื้อฮื้อครับเวลาเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ เวลาเที่ยง เลขเห็นหลายตัวครับเห็นหลายหลาย เห็นหลายตัวคันสิเบิ่งว่าอื่นก็เห็นหลายตัวเพิ่นสิให้งวดนี้บ่ให้งวดใดมีหลายตัวแท้ ครับ เทิงเห็น950ไปสักทีสักเดือนแล้วพี่น้องเบิ่งโดนเนาะเอาตัวที่เห็นตัวแรกที่จุดธูปขอปู่เพิ่นนี่ล่ะ ครับเอาฟันธงไปทาง73เด้อพี่น้องเด้อ เอาได้กับพี่น้องได้ถูกกันได้ติดตามกัน เบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ้านเฮา94ให้แน่ ช่องน้อยๆครับ อาเทียพี่ให้น้องเฮาได้นำเนาะเอาจังไดก็ ให้ทาง FC ท่านผู้ชมเฮาจงมีแต่ โชคความสุขได้ทั้งเงินทั้งสุขทั้งความสุขกันเนาะ ครับสำหรับทาง ช่องบ้านเฮา94ก็ขอ หยุดคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ